ราศีตุลสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูลักษณะแรก มาดูเรื่องของนิสัยนะครับ ลักษณะแรกเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไพ่แบ่งชิ้นเค้กนะครับ อ่า นิสัยนะไม่ใช่เป็นคนชอบชวนกินนะ <laughs> คือในเรื่องของนิสัยเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะ เออ ชอบที่จะให้ความแบบหวังดีนะ เออ ยิ่งถ้าหาก อ่า เขาได้อยู่ข้างบ้านใครเนี่ย โอ้ ถ้ายิ่งทำอาหารเป็นเนี่ย แจกเลย แจกคนข้างบ้าน ทำเป็นหม้อใหญ่ๆนะ เออ แจกคนนั้น แจกคนนู้น แจกคนนี้ ซื้อของมาอาจจะมีของติดไม้ติดมือมาให้ญาติพี่น้องตลอดเวลา หรือให้คนรอบข้างในสถานที่ทำงาน เป็นคนที่แบบอยากจะให้ทุกๆคนน่ะ เออ ได้กิน ได้มีความสุขนะ อะไรก็ได้นะ มันไม่จำเป็นต้องเรื่อง เรื่องของของกินนะ เรื่อง ไม่ใช่ว่าเรื่องของ เรื่องของกินอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่เวลาเขาไปท่องไปเที่ยวมาเนี่ย ก็จะมีของฝากแบบเต็มไม้เต็มมือ ยิ่งไปต่างประเทศเนี่ย อาจจะมีของเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาฝากคนรอบข้างอยู่สม่ำเสมอเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูซิว่าแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร อืม ในเรื่องทัศนคติเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นผู้เฒ่านะ เออ ในเรื่องของความคิดก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนจริงจังนะ ดูเหมือนว่าภายนอกจะไปดูแบบ เออ ได้ทุกอย่างนะ ถึงไหนถึงกันนะ กับพงกับเพื่อน แต่พอมาใน part ถึงแบบเรื่องของหัวใจอ่ะ อืม มัน มันเป็นเรื่องความที่เขาต้องจริงจังนะ เหมือนแบบ เอ่อ เขาอาจจะเครียดเรื่องความรักด้วยซ้ำไปนะ เป็นคนจริงจังกับชีวิต เป็นคนจริงจังกับความรัก ไม่ว่า เอ่อ ใครที่เข้ามาในประจะเปิดประตูใจเขาได้เนี่ยไม่ง่ายนะ เออ เขาค่อนข้างที่จะอยากได้ความรักดีๆไปเลยนะ อยากได้คนที่เป็นที่พึ่งพิงจริงๆ ยามทุกข์ ยามโศก ยามเศร้า ยามมีปัญหาต้องอยู่ด้วยกันได้นะ ต้องเป็นที่พึ่งทางใจได้ เป็นที่สร้างความสบายใจให้กับตัวเขาได้เลยนะ เออ บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะ เอ่อ ดูยากสำหรับเขาที่จะเปิดใจให้ใครสักคนเหมือนกันนะครับ อ่ะ ดูซิ แล้วในเรื่องของคนลักษณะที่หนึ่งเนี่ย เป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ติดโซเชียลนะครับ อ่า ในเรื่องของตัวเขานะครับ เป็นคน introvert นะครับ จริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่อะไรกับใครมากนักนะ เออ แต่ว่าเขาเองเนี่ยเหมือนพยายามที่จะเข้าหาคนอื่นเพื่อที่จะทดแทนความรู้สึกที่มันเหงา รู้สึกแบบ เออ อยากมีพื้นที่ของตัวเอง ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเขา เขาก็เลยพยายามที่จะหากรอบบางอย่าง เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตัวเองได้ แล้วก็มีแต่ความสุข มีแต่ความสมหวัง มีแต่พื้นที่ของตัวเองที่มีความสุขที่สุดนะครับ อ่ะ มาดูซิว่าในเรื่องของอายุล่ะ มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าเขามีโอกาสอายุมากกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าหากคุณอยากจะครองใจคนนี้นะ ชอบคนนี้แล้วนะ จะทำอย่างไร ดูซิ ไพ่ขึ้น The High Priestess นะครับ ไพ่ขึ้นค้น คุณต้องค้นหาหัวใจตัวเขาให้ได้นะ อ่า ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของหัวใจเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันอาจจะยากอย่างถึงเนาะ แต่เป็นเรื่องของความสังเกตมากกว่านะ ว่า เอ่อ ทำไมเขาถึงปิดกั้น ทำไมเขาเป็นแบบนั้น เป็นแบบนี้ ต้องลองหมั่นสังเกต หรือเป็นรูปแบบที่คุณเองต้องเข้าหาบ่อยๆ พูดคุยกันบ่อยๆนะ ทำให้เขาค่อยๆจะเปิดใจให้กับตัวคุณมากขึ้นนะ ไอ้สิ่งที่เขากังวล คุณก็จะเริ่มได้รู้ สิ่งที่เขาเป็นยังไง คุณก็จะได้เห็นมากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณสามารถทำได้ถูกต้องใจเขา แล้วก็ทำให้เขาเปิดใจกับตัวคุณได้ยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่สองกันต่อจะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของนิสัยลักษณะที่สองนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่สี่เกลอนะครับอ่าสี่เกลอนะเอ่อในเรื่องของนิสัยเนี่ยเป็นคนที่ ชอบที่จะพูดนะชอบที่จะคุยเฮฮาสนุกสนานนะครับเป็นคนที่ ใช้ชีวิตแบบ เหมือน สนุกสนานไปวันๆน่ะ <chuckles> แต่ไม่ใช่เป็นคนไร้สาระนะคือเป็นคนที่ไม่อยากมีความทุกข์อะอยากจะหามุกตลกอยากจะหาเรื่องคุยกับคนรอบข้างนะชอบสร้างเสียงหัวเราะนะครับชอบไม่ให้อยากให้บรรยากาศรอบข้างของคนลักษณะที่สองเนี่ยคือ ไม่อยากให้เงียบเหงาอะเอออยากให้มีแต่เสียงหัวเราะมีความสุขไปกับเพื่อนๆคนรอบข้างสถานที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยเออถ้าได้ถ้าคนสังเกตเขาเขาเป็นคนที่แบบ ยิ้มตลอดเวลาและมีความสุขตลอดเวลานะครับอ่ะต่อมามาดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ เทียนที่กำลังมอดนะครับ ไพ่เทียนที่กำลังมอดเนี่ยหมายถึงบ่งบอกว่าเอ่อจริงๆพอมันพาใน part ของความรักเนี่ยเหมือนแบบเขาให้ความสุขคนเยอะนะแต่จริงๆอะ คนที่จะมาให้ความสุขคนจริงๆมันอาจจะ มุมมองเขานะเขามองว่ายากเออเขามองว่า อืมไม่เหมือนไม่มีใครจะมาคอยฟังเขาแต่เขามักจะฟังคนอื่นมากกว่าแล้วแล้วเนี่ยในส่วนของความรักเขาเลยแบบมีความทุกข์เยอะมีความไม่สบายใจเยอะมีในเรื่องของความผิดหวังมากเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องความคิดที่แบบเฮ้ยมันไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแล้วอะกับความรักมันไม่ได้คิดเยอะมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรใช้ชีวิตไปวันๆไปใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับเพื่อนๆนะคนนู้นคนนี้ไปอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เอ่อในเรื่องของเอ่อการที่จะมีไฟที่จะเข้าหาคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไรนะครับอามาดูซิแล้ว ลักษณะที่สองเนี่ย เป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีมันมีความแบบโหยหานะมันมีความแบบรู้สึกแบบเออก็อยากจะหาคนเออคนนู้นคนนี้เพื่อจะเยียวยารักษาใจตัวเองนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะให้ใจตัวเองมันดีขึ้นนะครับอ่ะมาต่อมานะเรื่องของอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ก็ว่ามีโอกาสอายุเท่ากับคุณนะครับ คนไทยหรือต่างประเทศไพ่ก็ว่าคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นสองดาบนะครั้งหนึ่งยังไม่ตายนะ <laughs> เข้าหานะการลุกตื้อนี่แหละนะจะเป็นจุดที่ทำให้ครองใจคนคนนี้ได้นะครับแล้วจะทำให้ในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็สมหวังได้มากขึ้นครองใจได้มากขึ้นเพราะว่าตัวเขาเองมันเหมือนไม่ค่อยได้คาดหวังแต่เมื่อคุณสร้างความหวังเล็กๆนะให้ไฟที่กำลังมอดเนี่ย ลุกโชนขึ้นอีกครั้งเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ ตัวเขาเองเริ่มศรัทธาในความรักมากขึ้นแล้วก็ทำให้ความรักมันเบ่งบานนะเออคุณเองก็ทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เข้าหาเท่านั้นแหละจะทำให้ความรักเบ่งบานแล้วก็ครองใจเขาได้ด้วยเช่นกัน มาดูลักษณะที่สามนะครับนิสัยเป็นอย่างไรนะนิสัยไพ่ขึ้นแบ่งชิ้นเค้กนะครับอืมนิสัยคนคนนี้นะก็มันเหมือนว่าเวลาเขาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมักจะมองในเรื่องของอ่าเขาจะได้รับอะไรบ้างนะแล้วเขาจะเอ่อ มีความสุขไหมเขาจะโอเคไหมมันเป็นเชิงที่กึ่งๆผลประโยชน์แต่ก็ไม่ได้เชิงที่แบบจะหวัง ร้ายกับคนอื่นนะแต่เป็นในส่วนที่เขาเองก็ไม่อยากจะเสียนะไม่อยากจะเสียใจไม่อยากจะเสียหายไม่อยากที่จะทำเพื่อใครแบบโดยไร้เหตุผลไร้ประโยชน์แบบเนี้ยเออเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองนะครับเอ่อเวลาทำงานก็ค่อนข้างจะมีเหตุมีผลนะเออเวลาจะคุยกับใครก็เอออย่าให้ตัวเองเสียเปรียบก็แล้วกันนะเออเข้ากันได้แต่อย่าเสียเปรียบเออเป็นคนที่แบบชัดๆตรงๆไปตรงมานะคือถ้าถ้าเรามองรูปลักษณ์ถ้าสมมติผู้หญิงถ้าถ้าคนลักษณะเนี้ยเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เป็นคนห้าวๆเลยถ้าเป็นผู้ชายคือเป็นคนแบบ เข้มขรึมนะเป็นคนที่แบบดุๆหน่อยๆนะเออมีโอกาสแบบนั้นเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมามาดูซิว่าแล้วทัศนคติเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นทุบกระปุกนะครับโอ้คือจริงๆนะดู ดูในรูปแบบที่เขาจะเป็นคนแบบดุๆเป็นคนที่ห้าวๆเป็นคนที่แบบจริงจังนะกับชีวิตเนี่ยพอมาใน part ของความรักเนี่ยเขาเทใจเลยนะเออเป็นคนมุ้งมิ้งเลยนะเออเป็นคนที่แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเออมันมันเป็นเรื่องของที่เขาเองก็อยากมีมุมนะอยากมีมุมที่มีความสุข happy แห่งความรักอยาก in love นะเอออยากจะมีความสุขถ้าหากเขาได้คบใครสักคนเนี่ยเขาพร้อมเต็มที่นะเออเป็นคนที่แบบเอ่อเข้าหาเป็นคนที่อ่อนพูดคุยพูดจาดีพูดจาอ่อนน้อมนะเออมันผิดกับการที่มันมีการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเหมือนกันนะครับ นึกซิว่าลักษณะที่สามเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เป็นคน introvert นะอืมเป็นคนที่เหมือนพยายามที่จะสร้างตัวตนตัวเองให้คนที่เห็นนะแล้วก็ไม่จริงๆอ่ะมันหาน้อยคนที่จะรู้จักเขาจริงๆด้วยซ้ำไปกับคนคนนี้นะครับและคนคนนี้อายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับไพ่ก็ว่ามีโอกาสที่เขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ก็ว่าเป็นคนไทยนะครับ หากคุณชอบคนนี้นะครับแล้วจะทำยังไงจะครองใจได้บ้างดูซิไพ่ขึ้นคิงนะครับไพ่ขึ้นราชาถือถ้วยนะครับนะไพ่ขึ้นคานทีนะ คือคนคนนี้นะก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ คือลักษณะสามเนี่ยจริงจังกับความรักนะจริงจังกับทุกๆอย่างเหมือนกันนะถึงแม้ว่าในเรื่องของชีวิตเขาก็จะแบบค่อนข้างจะมีความปิดกั้นเยอะแต่พอใน part ของความรักเนี่ยเขาพร้อมเปิดใจนะดังนั้นคุณเพียงแค่เข้าหาเขาบ่อยๆนะครับแล้วก็มีความชัดเจนในตัวเองเยอะๆนะว่าหากคุณรู้สึกชอบคนลักษณะที่สามเนี่ย ให้ชัดเจนไปเลยนะให้เปิดเผยไปเลยว่าคุณเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงนะครับบอกไปเลยตรงๆไปเลยว่าคุณชอบคนแบบนั้นแบบนี้นะแล้วคุณชอบเขาเลยก็ก็ยิ่งดีนะเออเขายิ่งแบบเออชัดเจนดีเขาชอบและทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันไปได้ไวด้วยนะแล้วเขาก็พร้อมเปิดใจกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ จบแล้วทั้งสามลักษณะนะครับเดี๋ยวมาดูสถานที่ดีกว่าว่าจะเจอทั้งสามลักษณะเนี้ยที่ไหนได้บ้าง มาดูสถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นไพ่รวมพลังนะครับมีโอกาสเจอในสถานที่ทำงานนะครับเจอเพื่อนร่วมงานเจอคนที่คุณมีโอกาสรู้จักในสถานที่ทำงานอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับต่อมาสถานที่สองนะครับไพ่ขึ้นตัดสินใจคิดการใหญ่นะไพ่ขึ้นเป็นภูผานะเออภูเขานะมีโอกาสไปในสถานที่ท่องเที่ยวนะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะในห้องช่วงนี้มีการเดินทางเนี่ยก็จะยิ่งได้พบได้เจอนะคนที่อ่าคุณอาจจะได้พบรักนะครับ สถานที่ต่อมานะครับไพ่ขึ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นในเรื่องของอ่าการที่คุณได้เจอคนคนนี้นะในอ่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะในใกล้อพาร์ตเมนต์ของคุณนะครับใกล้คอนโดของคุณนะหรือว่าบ้านของคุณก็ได้นะมีโอกาสเจอคนคนนี้หรือว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะเออมีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณหรือคุณได้มีการไปซื้อบ้านในการไปซื้อคอนโดนะครับแล้วเขาเป็นนายหน้าอะไรแบบนี้ก็จะมีโอกาสเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูคนที่คุณควรที่จะระวังนะครับในห้วงชีวิตจะเป็นลักษณะอย่างไร ลักษณะที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระพุทธรูปนะครับโอ้โหไม่ใช่ระวังพระนะเอออันนี้อันนี้เป็นความรักที่ต้องห้ามอยู่แล้วนะไม่ต้องไปนะคือในลักษณะที่คุณคนนี้นะเหมือนพยายามจะทำดีใส่นะพยายามที่จะเอ่อ เหมือนใส่ซื่อบริสุทธิ์เขาเป็นคนโสดเขาเป็นคนที่ไม่มีมนมลทิน <laughs> ไม่ไม่มีพิษมีภัยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาพยายามที่จะทำดีกับคุณพยายามจะพูดคุยกับคุณพยายามจะเอาใจใส่คุณในทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะครับอ่ะต่อมา ไพ่ขึ้น แต่งหน้านะเออเขาก็เป็นคนที่พยายามที่จะแบบแต่งลุคมีสไตล์นะเออมีฐานะมีความร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ดูเหมือนไม่ได้อวดแต่ก็อวดในๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบพยายามจะให้คุณรับรู้นะเออพูดเป็นในๆว่าเออเขาก็มีบ้านนะเขาก็มีรถนะเขาก็มีเงินทองนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้แบบเชิงเปิดเผยมาทั้งหมดเหมือนเขาพยายามที่จะดูลึกลับเอ่อทำให้คุณแบบอยากค้นหาหาเขานะครับต่อมาไพ่ขึ้นไพ่หลวงเนี่ยแล้วพอได้รู้จักกันมาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันทำให้ตัวเขาเริ่มออกลายนะอาจจะมีเรื่องการยืมเงินอาจจะมีเรื่องของการหาผลประโยชน์บางอย่างหากคุณทำธุรกิจบางอย่างเขาอาจจะเข้ามามีบทบาทนะเออในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณด้วยนะก็ยิ่งต้องระวังใหญ่เพราะว่าคนนี้ไม่ได้มานะในรูปแบบความรักแต่มาในเรื่องของ ฉกฉวยโอกาสมากกว่าต้องใช้คำนี้ว่าฉกฉวยโอกาสในเรื่องของเงินฉกฉวยโอกาสในเรื่องของธุรกิจบางอย่างของคุณเหมือนกันนั้นต้องระวังให้ดีเหมือนกันไม่งั้นก็ค่อนข้างจะเสียมากกว่าได้กับคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่นะครับความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ